ที่เราเสร็จจากการประชุมกันวันนี้ เราก็เลยมาพักผ่อน relax กันนะคะกินอาหารกันแบบสบายๆเลยนะคะ วันนี้เรามากินอะไรกันที่ไหนอะ
อ่า
วันนี้เรามาที่ร้าน Y Connection ที่เมเจอร์
เอ้ย ใช่แล้ว
ก็เป็นมื้อเย็นแบบสบายๆ
มาสามคน
น้องบิวอาหารอร่อยไหมอะ
มื้อเย็น วันนี้หาอร่อยมากเลย นี่การทำงานคือความภาคภูมิใจของเรา
เชียร์
คือหนึ่งต่อหนึ่งแก้ว
พักผ่อนค่ะหลังจากจบงานแล้วก็ วันนี้ก็คือ เราก็มีสลัดนะคะทานอาหารเพื่อสุขภาพด้วย แล้วก็
ใช่
มีบาร์บีคิว
อืมเละละบาร์บีคิวตอนนี้
มีเพนเน่ซีฟู้ดนะคะ แล้วก็ไก่ย่าง มื้อสบายๆของพวกเราค่ะ TDD ค่ะ
นะได้ดีไหมคะ
บ๊ายบาย
เย้